วันนี้นะคะ ป้าทุนดีมาอำลาอาลัยกุหลาบค่ะ ป้ามีความเชื่อแล้วก็ศึกษาข้อมูลจากยูทูบเบอร์คนอื่นๆ บอกว่า กุหลาบเนี่ย เมื่อถึงคราวที่เขาออกดอกเต็มที่แล้วเราจะต้องตัดค่ะ ตัดให้ลึกๆ เปิดโอกาสให้ กิ่งใหม่ งอกออกมาจากก้านเนี่ยนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งช่วงนี้เป็นช่วง อากาศเปลี่ยนแปลงไปในทางเย็นลงนะคะ เขาบอกว่าให้ตัดให้เหี้ยนเลยภาษาคนเลี้ยงกุหลาบบอกว่าบวชนะคะ ป้าก็จะตัดแต่ความรู้สึกของป้าเนี่ย อุตส่าห์เลี้ยงมาจนอย่างเนี้ยนะคะ จะตัดออกเลยมันก็รู้สึกว่าทำร้ายจิตใจไปหน่อยนะคะ ป้าคิดว่า อย่างไรก็ตาม ถ้าอยากเห็นดอก ที่ออกมาใหม่ถ้าเป็นคนก็เรียกว่าเยาวชนนะคะ เราก็จำใจต้องตัดอะค่ะ วันนี้ป้าจะตัดให้เหี้ยนเลยนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ย บำรุงดินฉีดฮอร์โมน แล้วก็ ฉีดยาบางตัวที่ป้องกันเชื้อราในดินนะคะ บางพันธุ์เนี่ยป้าก็งงๆกับเขานะ ตอนซื้อมาเขาเป็นดอกเดียวอะค่ะ เช่นอันนี้ป้าคิดว่าเขาคือ Cordes Jubilee นะคะ แต่พอมาเลี้ยงเข้าเนี่ย ได้รับความอุดมสมบูรณ์อะป้าอาจจะมือขึ้นนะเขาก็ออกดอกมาเป็นช่อ ป้าก็งง เอ๊ะ ทำไมเป็นช่อได้อะป้าก็ไปค้นว่า Cordes Jubilee เขาออกอย่างไร ปรากฏว่าเป็นช่อจริงๆอะค่ะ แต่ข้อสังเกตของป้า ถ้าเขาออกมาเป็นช่อเนี่ย ดอกจะไม่ใหญ่นักนะคะ แต่ป้าก็ยินดีนะ ดอกที่เป็นผู้นำก็บานแล้วก็โรยไปแล้วค่ะ ผู้ตามดอกถัดลงไป ของกลุ่มก็จะค่อยๆบานขึ้นมานะคะ
ป้าทุนดี แกมีเรื่องเล่า
ดอกนี้
เรื่องหนักเรื่องเบา
ป้าก็จำชื่อไม่ได้อีกอะ
แกก็เล่าเล่าไป
พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วก็เกิดการสับสนนะ
เรื่องพืชเรื่อง
ก็คนแก่ก็อย่างเงี้ยเราดูแต่ความสวยงามของเขาแล้วกันนะคะ
เรื่องผักอาจารย์หลัก แกชอบกิน
ถ้าป้าบอกผิดท่านใดที่เป็นกูรูกุหลาบก็แก้ไข
แกก็เล่าเล่าไป
คอมเมนต์มานะคะ
ป้าทุน
ป้ายินดีรับฟังความคิดเห็นของกุหลาบนางเอกของป้า
แกเที่ยวมาเยอะ แล้วแกก็
ก็น่าจะเป็นตระกูลมอนนะคะ
เล่าไป
มอนสุโขทัย มอนไกลกังวลน่ะ
ดูแล้วกดไลค์
เขาหอมจริงๆเลยอะ
กดกระดิ่งให้
ป้าก็อดใจไม่ได้นะ ป้าจะต้องตัดแล้วก็ไปใส่กล่องพลาสติกเล็กๆ
เพื่อป้า
มีฝาปิดอะค่ะ วางไว้ที่โต๊ะทำงานแล้วก็ แอบดมเขาวันละหลายครั้งเลยอะเช่นดอกนี้นะคะ เดี๋ยวป้าก็จะต้องตัดละ 3 ดอกนี้ไม่รู้ชื่อจริงๆค่ะ
ป้าทุน
ลักษณะเขาไม่ใช่แมนต้า แต่ป้าก็ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรนะ
แกมีเรื่องเล่า เรื่องหนักเรื่องเบา
อันนี้เขาก็บานกำลังจะโรยแล้วค่ะเดี๋ยวป้าก็จะตัดละให้ดอกใหม่ๆออกมานะคะ
เล่าเล่าไป เรื่องผ้า
เรดบาคาร่าค่ะ สวย ป้าอยากจะตอบคำถามนะ มีหลายคนน่ะถามป้าว่า ทำไมอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้ปลูกกุหลาบอ่ะ ป้าก็จะตอบว่า มี ต้องบอกว่าเป็นเพื่อนของอาจารย์ป้าเนี่ยอายุ 80 กว่าปีแล้วค่ะ เคยมาเที่ยวราชบุรีที่ คุ้งกระถินนะคะ ชายขอบของราชบุรีเนี่ย ที่จะเป็นรอยต่อของ สมุทรสงครามอะค่ะ พี่เขาก็โทรมาบอกว่าให้ป้าไปบ้านนี้สิ บ้านเขาสวยอยู่ริมแม่น้ำแม่กลองอะป้าก็ไปอะแต่สิ่งที่เป็นของแถมมาคือ พี่บ้านเนี้ยเขาปลูกกุหลาบค่ะ ด้วยวัยของผู้ปลูกอะ80 กว่าแล้ว กุหลาบสวยงามมากเลยอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือวิธีจัดตกแต่งสวนน่ะนะคะ สวยอะ ทำให้ป้าเกิดแรงบันดาลใจ ในสัปดาห์นั้นพอป้ากลับมาป้าก็สั่งกุหลาบเลยค่ะ มาปลูกเริ่มต้นตั้งแต่2กระถาง3กระถางจนบัดเนี้ย เกือบ30แล้วค่ะ มันก็เป็นความสุขใจนะ ใบแดงๆนี้กับดอกอ่อนๆคือตระกูลมอนค่ะ ป้าก็ยืนยันว่าแรงบันดาลใจของป้าคืออาจารย์ที่คุ้งกระถินนะคะ ป้าลืมชื่อท่านไปแล้วนะ ก็กราบขอบคุณท่านมากๆเลยอ่ะ ท่านบอกว่า อายุมากแล้วนะ แต่ก็เสี่ยงภัยอ่ะ ไม่ว่าจะฉีดยาฉีดฮอร์โมนกุหลาบอ่ะก็ ปกปิดมิดชิดอะค่ะ ทั้งจมูกปากล้างมือสระผมอะไรอย่างเงี้ย ป้าก็คิดว่าเป็นแนวทางที่ดีนะคะ มาเลี้ยงกุหลาบกันค่ะ ชีวิตก็มีความสุขได้ ภายในชายคาบ้านเรานี่แหละนะคะ เนี่ยค่ะ ช่อแดงๆออกมาเนี่ยนะคะ เขาเป็นตระกูลเจอรี่เจนนิ่งอ่ะ ต้นแรกๆที่ป้าซื้อมาปลูกก็คือ Golden Celebration น่ะ ออกดอกยากยาก แต่ป้าไม่ใส่ใจอะค่ะ จะออกดอกยากหรือง่ายนะ ขอให้ออกมาแล้วกันนะคะ อย่าให้ป้าเลี้ยงบนความผิดหวังนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบด้วยแมนต้านะ แมนต้านี่เป็นทาสในเรือนผู้ซื่อสัตย์นะคะ ออกดอกสม่ำเสมอ บางครั้งป้ามองว่าตอนเขาตุมๆอ่ะเหมือนจะไม่รอด แต่พอเขาบานมาแล้วป้าก็ชื่นฉ่ำใจค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์แชร์ติดตามแล้วก็กระดิ่งให้ช่องป้าด้วยนะ ช่องป้าก็นี่ก็เดินมา 3 ปีแล้วค่ะ รอผู้ติดตามให้ครบหมื่นนะคะ เกือบแล้วเกือบแล้ว ขอบคุณนะคะ ช่วยกันค่ะ ติดตามป้าหน่อยนะ ขอบคุณสวัสดีค่ะ